อ่าสวัสดีครับ นี่งานฉาบนะครับ งานขึ้นปูนนะครับ คือทีมงานก่อไว้มันอาจจะเบี้ยว ไม่ตรงไม่ได้ระดับ ไม่ได้ฉากไม่ได้มุม เราก็มาแก้ให้นะครับ แก้งานให้แบบ ไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็พอดูได้นะครับ พอดูได้นะครับ ถ้าคิดในร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่างานฉาบ เรามาแก้งานฉาบงานก่อเขาก่อไม่ได้นะครับ เรามาจับเสียม หามุมหาเหลี่ยมนะครับ ได้อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คือเจ้าของบ้านก็ โอเคนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าโอเคแบบไหนนะครับ นี่นะครับ วันนี้เราขึ้นได้สอง วันเราขึ้นนะครับ นี่นะครับ คือเขาก่อก่อไม่ได้ระดับนะครับ คือจับไม่ได้แนวนะครับ เราก็มาจับเสียมหามุมหาเหลี่ยมให้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ วันนี้เราก็มาขึ้น อีกแผงนะครับ นี่นะครับ ขึ้นอีกแผง งานฉาบนะครับ ฝั่งนี้ ด้านนี้จะเป็นมุมของห้องน้ำนะครับ ก็เหลือปาดนะครับ รอปูนแห้งก่อนนะครับ นี่นะครับ หาเหลี่ยมหามุมนะครับ คือคง ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็น่าจะได้แผงนี้นะครับ ทั้งแผงนะครับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมและ ใครมีคำแนะนำดีๆก็แนะนำได้นะครับ ทิ้งลงด้านล่างได้นะครับ ไม่รู้เราจะแก้เป็นยังไงครับ คือเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ คือแก้ไปตามเนื้องานนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ